꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค ภายในคลิปนี้ผมจะมาสอนทำ quest ลับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาได้ไม่นานนี้เลย ซึ่ง quest ลับอันนี้เป็น quest ของ Goblin Lord นั่นเองที่ไม่ใช่ Goblin King เพราะว่า Goblin King มันอยู่โลก สอง แล้วโลก สาม ก็จะเป็น Goblin Lord โอเค ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์มผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Grow a Garden Steal a Brainrot แล้วก็ The Forge และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องนึงที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย อย่างแรกเลยถ้าเกิดเราเกิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้เราเดินมาตรงนี้เลย แล้วก็เลี้ยวขวาไปทางถ้ำ spider ตรงนี้ได้เลยนะ นี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง หันทางด้านซ้ายบน มันจะอยู่ทางด้านข้างบนตรงนี้เลย เราก็ทำการเดินเข้าไป อ๋ออ๋ออ๋อเอาโถมือไม่เป็นใจ แล้วเราจะเจอนี่พวกนี้เลย นี่ นี่เลย จะเป็น Goblin Lord หน้าตาประมาณนี้ ไง โคตรเท่ เอ้ย รู้สึกว่ามันจะหันมองตามเราด้วยมั้งเนี่ย เนี่ย อย่างเท่ เราก็กดคุยไปได้เลยนะ อืม หนึ่งที โอเค มันก็จะทำการให้ quest เรามาเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ quest แรกมันจะให้เราเอาเงินให้มัน สองหมื่นห้าพัน เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะน่าเลือดเลย ไอ้เหี้ยกอบลินตัวนี้ ก็ทำการให้มันไป แล้วเราจะได้เป็น quest Goblin Lord สองมา ก็คือมันจะให้เราไปหาเวลชายโอ้โห แร่เหลืองผมมีปะวะ โอ้โห ไม่มีด้วย ผมขายกินไปหมดแล้วอะแร่เหลืองก็จะเป็นอันนี้เลย เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน นี่อันนี้เลย จะอยู่ในหนึ่งใน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งไอ้แร่เวลชัยอันนี้มัน drop ได้หลายถ้ำอยู่นะ ถ้ำส่วนมากถ้าเกิดอยากจะ drop รัวๆเลยก็เป็นถ้ำทางด้านของ Orc เลย โอเค แล้วก็ต้องเอาเงิน ห้าหมื่น ไปให้มันอีก โอ้โห เดี๋ยวทำการไปตรงนู้นก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะขุดตรง small แหละ ก็น่าจะมีแล้วล่ะ อันนี้ medium อ๋อ อย่าพึ่งดี อ๋อ ใจเย็น มา มีไหม มีไหมเอ่ย โบะ <laughs> ไม่มีโหผมต้องกินบูทแล้วว่ะ ขุดช้าเกิน ขนาดใส่สวิงมาสองแล้วเนี่ย ยังขุดช้า สงสัยต้องไปตีหินใหญ่ อ่ะ หินอันนี้ น่าจะมี มา รักคูณสองต้องเข้าแล้ว มา ไหนอะ อันนี้ drop drop แบบการันตีแน่นอนนะเวลชายอ่ะ อ่า เห็นไหม drop มา เราก็ทำการตีเลย มันจะมีแค่เวลชายใช่ไหม ไม่มีแดงเลยใช่ไหม โอ้โห ล้วนเลย ตายละ โอเค เราก็เตรียมเงินมาห้าหมื่นแล้วก็แร่อันนี้หนึ่งอันนะ ทำการวิ่งกลับไปได้เลย แล้วเราก็เอาของมาส่งตรงนี้เลย ที่เดิม มาคุยกับมัน โอเค แล้วเราจะได้เป็นกอบลินหลอดสามมานะ ปึ๊บ โอ้โห อันนี้มันให้ไปหาเซนส์เหรอ แล้วก็เงินอีกเจ็ดหมื่นห้า โอ้ เอ่อ เซนส์เหรอ สองอัน ซึ่งเซนส์มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย โอกาสหนึ่งใน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ก็ drop ได้จาก เอ่อ ถ้ำทั้งสองเลย ไม่ว่าจะเป็น spider หรือว่าเป็นถ้ำ orc เดี๋ยวผมจะไปตีถ้ำ orc แล้วกัน เพราะว่าถ้ำ orc น่าจะหาง่าย โอเค มีปะวะ เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะ เซนเหรอ เอ้ย เซนมีปะวะ ไหนวะเซน โอ้ ไม่มี จบ ผมต้องไปหา เดี๋ยวขอใช้เวลาหาสักครู่นึงนะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะทำการกรอคลิปเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะ โอ้ เจอพอดีเลย มา drop snow มันซะด้วย ขุดเลย โอเค ได้มา เรียบร้อย เอ้ย มันใช้สองนี่ ใช่ มันใช้สอง ให้ตายเถอะ เกือบแล้ว ผมมีอยู่อันนึงตอนนี้ ต้องหาเพิ่ม แร่นี้มีไหมเอ่ย drop เถอะนะ ไม่ drop ฉันจะย้ายหินนะ เหมือนจะไม่ drop ว่ะ ทุกคน โอเค ไม่ drop เราก็จะไปหินอื่นเลย อันนี้หินคู่ อืม เฮ้ย คูณสองมันเอาแล้วว่ะแชท คูณสองเอาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โห มันเอาแล้วคูณสองมันเอาแล้ว เรียบร้อย เอาแล้วว่าคูณสอง เราจะหา อีกแร่มันมาได้อีกแร่ได้ไงวะ แหมแล้วได้ได้แร่ที่มันแรงกว่าเยอะเลยนะขอดูหน่อยสิ drop ไหม โอเคหลังจากที่ผมหามาเนิ่นนานผมก็เจอแล้วนะก้อนนี้เลยเรียบร้อยอีกก้อนหนึ่งไปทำการไปที่ Goblin Lord ได้เลยโอ้กว่าจะหาเจอทำไมมันหายากจังวะแร่ระดับ legend เนี่ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห นิดนิดหน่อยหน่อยจะซดกูแล้ว ขอส่ง quest หน่อยสิมา ทำการเอาให้มันเลยเรียบร้อยต่อไปเป็น Goblin Lord สี่โอ้โห ใช้เงินหนึ่งแสนห้าหมื่นถามจริง แล้วก็ใช้สาม snow ผมมีอยู่เท่าไหร่วะ ผมมีอยู่สี่พอดีโอเค ให้เลยแล้วก็เงินอีกแสนห้า ตึงมือตึงมือเลยผมบอกเลย ฮะ แล้วก็แร่ไอซ์แล้วก็เงินอีกสองแสนห้านะ เมื่อกี้เหมือนเห็นว่ามีอยู่นะ โอ้โหแร่แดงด้วยสามอัน เงินอีกสองแสนห้า หมดโตด โอเคเราได้ blueprint Goblin Crown มาแล้วโอ้โห กว่าจะได้มานี่ลาบเลือดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูเช็คหน่อยนะว่า Goblin Crown หน้าตามันเป็นยังไง อ๋ออันนี้เองนี่มันเป็น heavy ระดับ heavy หนึ่งในหกเหรอ เออก็ ก็ก็ได้นะหนึ่งในหกเดี๋ยวผมขอลอง craft หน่อยสิ เอ่อผมจะใช้แบบแร่แบบกากๆ craft ได้ไหมอะ แต่แบบไอ้เฮ้ยแร่กากๆผมก็ไม่มีอ่ะผมจะใช้แร่นี้แล้วกันกากๆเลย อ่ะ มาไม่เอ่ย ฮะ what อะไรวะ
A few moments later.
ปรับไปอ๋อ โอเคอีกสักก้อนหนึ่งยี่สิบหกมาหนึ่งในหกมาคลาวเดี๋ยวนะ อะไรคือการที่หลุด rate ไม่หยุดเลยว่าผมงงมาก มา อันนี้รอบสุดท้ายนะถ้าไม่ได้ผมผมไม่ดูแล้วนะ โป๊ะหลุดไม่พักเลยอ่ะ โอ้โห ว้าว สุดยอดจริงๆ โอเค พอละผมไม่ไม่ตีละเปลืองชิบหายเลย ถ้าใครรู้ว่ามงกุฎมันเป็นยังไงแล้วหน้าตามันสวยขนาดไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเพราะผมแม่งยังไม่ได้เลยผมทำไปตั้งเยอะตั้งแยะหลอมไปตั้งเยอะตั้งแยะแม่งไม่ได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อไปละเจอกัน
お前はもう死んでいる。